มาดูหุ้น Csco นะครับ ก็คือหุ้นบริษัทที่ ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ให้บริการทางด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ทำ high นะครับทำ high ที่ต่ำลงนั่นหมายความว่า ขาลง นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราจะเริ่มจากโซนนี้ โซนที่สวิงนะครับ swing DB นั่นแหละนะครับส่งไป BOS swing DB นี่ก็ส่งไป BOS นั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องหาจุดที่มันเป็น PA นะ PA ก็คือ 32อันนี้เราตึงราคาไว้ที่ 32 นะครับนะ base 32ทำไมนะครับ เพราะว่ามันลงมานะอะไรที่กราฟมันลงมามันมาติดที่ 32 แล้วเด้งขึ้นไป ก่อนที่จะเด้งขึ้นก็คือทำ DB นั่นแหละนะครับ อย่างโซนที่มันเป็น base นะ swing high นะครับส่งตัวนี้ส่งมา CHoCH นะครับส่งมา BOS swing ที่ส่งมา BOS นั่นแหละนะครับมาทำลาย base นั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าเขามีการเทขายก่อนที่จะดันราคาขึ้น การที่จะดันราคาขึ้นได้นั้นต้องมา retest ให้มันเป็น DB แล้วก็impulse phase ขึ้นไปหรือ rally phase นะครับซึ่งแน่นอนละเวลาที่เขาทำ DB มันต้องไปได้ไกลนะครับพอไปได้ไกลเนี่ยก็คือไป BOS major นั่นเองก็คือไปชนะ high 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 นะครับอันนี้เราจะได้การตึงราคาที่ 32 กับ 65 นะครับดังนั้น พอทำ high ที่สูงขึ้น เวลาที่มา retest ก็ต้องมา retest ฐานที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับก็คือมา retest ที่ DB นั่นเองนะครับจุดนี้รอ BOS ถ้าเขา BOS ได้เมื่อไหร่นะครับมันขึ้นได้ทันทีนะครับมันขึ้นได้ทันทีเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเขาจะทำ DB โซนนี้ไหมถ้ากลัวตกรถก็คือต้อง buy ที่โซนนี้เลย นะครับโซนตั้งแต่ 42 40 นะครับแล้วก็มา buy ที่โซนล่าง 32 นั่นเองนะครับแต่ราคาขนาดนั้น 32 นะครับ 32 ก็ 48 ประมาณ 15 เหรียญ16 เหรียญน่ะมันค่อนข้างไกล มันไกลนะครับ เราก็เลย คิดว่า 40 กำลังดีนะครับประมาณ 8 เหรียญเนี่ยมันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะครับ มันคล้ายๆกับการ sideway นะครับโซนที่มันเป็นเทขายก็คือ high นะไหล่ซ้ายหัวและไหล่ขวาแล้วเขามีการเทขายดังนั้นเราจะต้องมารอให้เขามา test ที่ DB ด้านล่างนั่นเองนะครับ DB โซนนี้มัน เหมือนมันหมดความหมายแล้วเพราะว่าเขาทำ high ที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ขนาดเขามา retest ตรงนี้นะเป็น equal low นะครับไอ้ low เนี่ย low นี้นะมันสามารถส่งเขาเรียกว่าส่งไป BOS ได้นะครับส่งไป BOS ได้ก็จริงแต่ว่าเวลาที่เขามา retest กลับทำ high มันต่ำลงนั่นเองเราก็เลยมองว่าเอ้ยยังไม่ซื้อดีกว่าเราจะมารอซื้อที่ประมาณ 40 DCA ดีกว่ามานี้นะครับอันนี้คือเหตุผลเนาะส่วนตัวนะครับเหตุผลส่วนตัวนั่นเองนะครับแล้วอย่างนึงก็คือว่า week มันปิดแท่งแดงนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ week มันเป็นแท่งเขียวแล้วเราค่อยเข้ามาดูนะครับการที่ week จะเป็นแท่งเขียวเราจะเข้าไปดู day แต่ละวันว่า day มันปิดแท่งเขียวหรือยังนะถ้า day มันปิดแท่งเขียวเมื่อไหร่นะครับเราจะเข้าไปดู H4 ว่ามันเกิด PA buy หรือยังนะครับโซนนี้นะตามโซนนี้ถ้าเกิด PA buy สามารถช้อนได้เลยประมาณนี้นะครับตาม demand นะตาม demand สังเกตว่า demand ที่ผมทำเนี่ยจะเป็น PA buy อันนี้เป็นแท่งเป็นรูปค้อนเราเป็นแท่งเขียวซึ่งเกิด PA buy ก็คือแรงซื้อเข้ามากระทำหลังจากที่แรงเทขายมันเทขายลงมาที่ demand หรือตรง DB นั่นเองนะครับ มันเหมือนกราฟมันบีบนะบีบนะฐานยกบีบswing high ทำ high ที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ แต่ไม่แน่แหละ ดูเพราะว่าอย่างระบบ cloud computing นะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ AI มันเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนแหละ ขออภัยแน่นอนแหละว่า ตัวของ Cisco เองก็น่าจะพัฒนาทั้งนี้ทั้งนั้นเขาได้ปลดพนักงานไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อปรับปรุง โครงสร้างบริษัทใหม่นั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ยังไงผมก็อยากให้ลงมาที่ DB โซนนี้นะอย่างน้อย 40 ผมใส่ราคาแน่นอน โอเค ก็เท่านี้สวัสดีครับ